ชอบหมูตัวขาวไงลูก ไม่พอ
มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ nong-nine พากินจ้า มากินที่ท่าน้ำขวัญนะคะ เขาบอกว่ากุ้งเผาริเวอร์วิวเลยนะคะโกใหญ่ๆเบ้กๆเลย nong-nine จ๋ามีเรือที่ขึ้นมาจากท่าน้ำด้วยนะคะ ขอหวยได้ไหมคะเนี่ย คุณแม่มาถึงร้านอาหาร คุณแม่จะขอหวยแล้วค่ะ โอ้โหกินอยู่บนเรือเลยเหรอ กินอยู่บนเรือเลย รอด้วย รอด้วย กินบนเรือเลยนะคะ โอ้ ใช่ค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศในเรือนะคะ วันนี้เรามามีแค่3โต๊ะคือตอนเที่ยงนะคะ ข้าวผัดกากหมู
พี่ก็ลุ้นนึกว่าพี่ก็ไป
โอ้ ข้าวผัดกากหมู
นี่ แม่
อันนี้หมูสามชั้นผัดกะปินะคะ
ครับ อ่ะ ข้าวไฮโล ยังไง
อันนี้หมูสามชั้นผัดกะปิ
จะดื่มน้ำได้ไง
อันนี้รีวิวมาว่าอร่อยมาก ข้าวดูนะครับเพื่อนๆลุ้นนะครับว่าออกเลขอะไร6 4 เอียวครับ6 4เอียว
อ้าวเป็นข้าวสวย เอาน้ำเอานู้นมาลุ้น
6 4เอียวครับ
เอานู้นมาลุ้น อันนี้เป็นข้าวสวย เอามาดูอันที่สองมาดูอันที่สองกัน6
อันนี้นะ
4เอี่ยวนะ
เดี๋ยวอันนี้ขอลินก่อนขอลินก่อนครับ
อันนี้จะเป็นอะไรเขย่าก่อน
อันนี้3 4
เขย่าแล้วเจ้ามือเขย่าแล้วเราเขย่าไม่ได้เดี๋ยวเจ้ามือว่าเปิดนะครับ
ได้มากเลยนะ
แอน
เพื่อนๆออกเลขอะไร 6 4เอียวอีกแล้ววัด
ตะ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  ปลาหมึกไข่เค็ม
โอ้ย
ปลาหมึกไข่เค็ม แต่ว่าเหมือนมีแต่ต้นหอม
ยาย มันเยอะนะยายอ้วน
ปลาหมึกไข่เค็ม
น้องถ่ายรูปยัง
โอ้
โอ้น่ากินมากเลย
น่ากินอ่ะควันคุ้งเลย ปลาสลิดต้มใส่ใบมะขามอ่อน
กล้ องแพนมากล้องแพนมาเทสรสชาตินะครับอันนี้ นะเป็นเมนู recommend ของเขาเลยคือคล้ายๆสไตล์ต้มข่าเอาปลาสลิดทอด มาต้มกะทิ รสชาติ เต็ม10ให้10เต็ม
ทอดน้ำปลานะคะ โอ้
ว้าว
ตัวละ410 บาท 410 บาท
ปกติชาวบ้านกินก็ 350 อันนี้ก็โอเค
สวยค่ะสวย ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ ต้องอร่อยด้วย พอก่อนนะมันเค็ม พอก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม
ยายปลาหมึกสักตอนนึงจะได้เคลียร์ออกไปจะได้อันนี้ล็อตแรกนะเดี๋ยวเราสั่งล็อตสองนะกับข้าวนะ นี่เพิ่งล็อตแรกนะเด็กๆปลาหมึกเอาอีกไหมใครเอามั่ง
โอ้หมดไปแล้ว
โอ้โห
โอ้หมดไปแล้วป๊าป๊ามาดูซิหมดอีกยัง
นี่ครับ
หมดอีกยัง อร่อยไม่อร่อยให้ดูนะคะ
นี่กวาดถึง
เที่ยงอีกแล้วภายใน
ภาษาใต้เรียกว่าเฮี้ยนครับ
1 นาที
เฮี้ยนแปลว่าหมดหม้อ
หมดไปแล้ว
แม่น้ำแข็งมา
อ๋อร้านไอ้กุ้งอะไรนะ
อ๋ออีกร้านนึงนั้นที่มีมะดันต้นมะดันด้วย
หน้าตั้งตาไม่พูดจากันเลย กระเบื้องหลังคาโบสถ์อ่ะชิมให้หน่อยชิมให้หน่อยค่ะ
อันนี้ มาจากโบสถ์หลังนู้นเลย
ชิมให้หน่อยค่ะ อร่อยเหมือน
อันนี้นะ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มบ๊วย
รถเสบียงปะ
รถเสบียงชิดซ้ายเลยเพราะว่ามันอยู่ฝั่งซ้าย พ่อใครแน่
คืออะไร แสดงว่าไม่อร่อย
พ่อใครแน่ อร่อย
เอาเหรอ
อันนี้มัน
อาหารชุดแรกของเราหมดไปแล้วนะคะ พอมันได้เคิร์กอะมันก็จะอิ่ม เราจะรอรอบสองค่ะ รอบสองกำลังจะมาสั่งไปอีก ใช่แล้วเราก็จะอิ่ม เราก็จะห่อกลับบ้าน
อยากกิน เดี๋ยวอยากกิน เดี๋ยวฉันรับผิดชอบให้นะลูกๆกับข้าวที่สั่งกลับบ้าน2 จาน
อ๋อ อันนี้คืออะไรนะ ยำตะไคร้กุ้งสดรอบสองแล้วนะคะ
อันนี้คือยำตะไคร้กุ้งสด อันนี้
ไม่ว่านะคะหิ้วกลับบ้าน
ปลาหมึกไข่เค็ม
หอบหิ้วความอร่อย ต้องท่าน้ำขวัญ
อันนี้
คือข้าวนะคะ
ข้าวกับผัดเขียวหวาน
เฮ้ยเขาทำดีอ่ะ หอบหิ้วความอร่อย
อ๋อ product ดีอ่ะโอเคเลย
อ้าวกิน
ดำเลย
เนาะ
ก็หนูตัวขาวไงลูก ไม่พอง
เป็นไงคะ อร่อย ให้กี่คะแนนเนี่ย ได้กุ้งกี่ตัว ได้กุ้งกี่ตัว เขี่ยกุ้งหน่อย เขี่ยกุ้งหน่อย
ไม่ได้ปลาหมึก อร่อยต้องสองคำเลย
ได้กุ้ง 6ตัว